ครับผมสวัสดีครับ ทุกทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มหนังสติ๊กเมืองกาญจน์นะครับผม ก็วันนี้มาพบกับผมโดมเมืองอรัญอย่างเช่นเคยมา ยิงง่ามหัวกะโหลกนี้นะฮะ เอาง่ามหัวกะโหลกมายิงเป้าไฟแช็ก นะครับ ความไกลก็จะอยู่ที่ กี่เมตรดีวะ เอาสิบเมตรไปครับ สิบเมตรนะ ครับผมเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับสิบเมตร ยาง ศูนย์จุดเจ็ดห้า สีชมพูหวานแหววครับ เรียบร้อย นี่ครับ เข้ากลางตรงนี้เลยครับ นี่ เข้าจุดนี้พอดี ปั๊บ มาเลย ถ้าคิดว่าจะยิงไฟแช็กนะครับ ให้หาไฟแช็กที่ จุดไม่ได้ ที่จุดไม่ติดนะฮะ แต่นี้ก็จุดไม่ติดนะฮะ ผมจึงเอามายิง มันเปียกน้ำแล้ว มันจุดไม่ติดครับ ก็เลยเอามายิง นี่ครับ เรียบร้อย ครับผม เหมาะกับสายล่านะครับ งามพวกเนี้ย เหมาะกับสายล่า เล็งหัวก็โดนหัวครับ ไม่ผิดหวังจริงๆง่ามนี้ ครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับผม